สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปิ้ลคนลงเหนือค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เปิ้ลจะมา reaction เพลงทางฝั่งลาวค่ะพี่น้องจ๋าเป็นผลงานเพลงของน้อง GX2 หรือของน้องกูดนั่นเองเนาะค่ะ เป็นผลงานเพิ่งปล่อยออกมาสดๆร้อนๆเลยค่ะพี่น้องจ๋าผลงานเพลงนี้มีชื่อ
คั่นกลางค่ะ
เข้าไปชม MV แล้วก็ไปฟังเพลงของน้องกู GX2 และทีมงานลูกเขยใส่หม้อกันพร้อมเปิ้ลคนลูกเหนือและค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะ ขั้นเวลาเนาะค่ะเนาะ GX2 โอ้ใส่กางเกงขายาวผมเนาะ มือนี้ โอ้คลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
เจ็บ เจ้าบอกว่าเจ้านั้นเจ็บ
นางเบิ่งคักๆก่อนค่ะพี่น้อง
เจ้าบอกว่าเจ้าจะเลิกแต่ว่ายังคบกับมันอยู่ ฮู้เจ้าเองนั้นก็ฮู้อยู่ ว่าเจ็บจากคนคนนั้นแต่ว่าเป็นหยังคือบ่ถอยมา
กะฮักเขาอยู
เจ้าเห็นข้อยเป็นเพียงโตระบาย
่
เป็นยาบรรเทายามเจ้าบ่สบาย เจ้านั้นหากมันเจ้าสิเป็นสิตาย
โอ้ ย
เจ้าถึกมันตีจนว่าแก้มเจ้าลาย แต่ว่าอ้ายพร้อมเป็นโตระบาย
ผู้สาวถือตีพร้อม
เป็นโตสำรองยามที่เจ้าฮ้องไห้ถ้าบ่เหลือไผเจ้าก็ขอมาหามือใดเจ้าท้อเพียงเจ้านั้นนั้นอ้ายพร้อมจะเป็นโตขั้นกลางเวลาที่เจ้าเสียใจ
โอ้ ผู้บ่าวกูดพร้อมจะเป็นโตขั้นเวลานะคะ
เวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นตัวสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลยขอเพียงแต่เจ้าเอ่ยมา
โอ้โหขอแค่เอ่ย
อ้ายนี้จะไปหักษา เวลาเจ้ามีน้ำตาอ้ายจะเข้าไปเช็ดให้เอง เจ้าบ่ต้องย้านเด้อการดาว่าเจ้านั้นจะเหงา
โอ้บ่ต้องย้านอยู่ผู้เดียวเด้อ
อ้ายพร้อมทุ่มเทให้เจ้าต่อให้อ้ายเจ็บอ้ายก็ยอ
โอ้ยถึงจะเจ็บก็ยอมเนาะค่ะ
ม เพื่อเจ้า
ขั้นเวลาจริงๆ คนแอบมักผู้สาวอหยังคือแบบยิ้มเล่นเซ้ยอยู่เถอะ ท่าเต้นกับทะเลนดีเนาะค่ะเนาะ
เอ้ย ตัวข้อยก็ฮู้ดีว่าเฮาเป็นเพียงหมู่กัน เพราะว่าในหัวของเจ้าคงคิดได้เพียงส่ำนั้น
แอบเพื่อนนะคะ
แต่ข้อยเป็นหมู่สนิทที่คิดไปไกลกว่าซ้ำต่อให้ข้อยเว้าออกไปเจ้าคงจะบ่อยากฟัง เจ้านั้นต้องใช้ชีวิตอยู่แบบซ้ำๆแต่เจ้าก็ยังต้องทนอยู่กับคนนั้นอ้ายเป็นตัวซ้ำห้องแต่อ้ายก็เจ็บเด้อ baby ขนาดกะปูมันกัดมือก็ยังบ่เจ็บส่ำนี
โอ้ยอีปูกัดมือยังบ่เจ็บซ้ำแอบหักเพื่อนเนาะค่ะ
้ ถึงแม้ว่าทรมานกับอารมณ์แบบนี้ที่ต้องแอบฮักน้องนาง Yeah แอบฮักเจ้ามาตั้งนานแต่บ่กล้าบอกออกไปเพราะย้านว่าจะเสียใจ
บ่กล้าบอกหมู่
Yeah ฉันอ้ายขออยู่ข้างๆเป็นตัวขันกลางเวลาที่เจ้านั้นเสียใจ Yeah เมื่อใดจะมีน้ำตาก็ขอมาเดี๋ยวอ้ายสิไปหาจะเป็นตัวขันกลางเวลาที่เจ้าเสียใจ
ขอแค่บอกนะคะ เดี๋ยวผู้บ่าวกูจะไปปลอบโยนนะคะ
เวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไปอ้ายพร้อมจะเป็นตัวสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลย ขอเพียงแต่เจ้าเอ่ยมาอ้ายนี้จะไปหักษา เวลาเจ้ามีน้ำตาอ้ายจะเข้าไปเช็ดให้เอง เจ้าบ่ต้องย้านเด้อการดาว่าเจ้านั้นจะเหงา
บ่ต้องย้านว่าจะเหงาเนาะ
อ้ายพร้อมทุ่มเทให้เจ้าต่อให้อ้ายเจ็บอ้ายก็ยอ
ถึงจะเจ็บก็ยอมเนาะค่ะ
มอ้ายพร้อมจะเป็นตัวขันกลางเวลาที่เจ้าเสียใจ เวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไป
นี่พร้อมเป็นตัวสำรองข้างๆเขาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อ้ายพร้อมจะเป็นตัวสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลย
ถึงบ่ได้ย่างไปก็ตามพร้อม วิวบรรยากาศสวยเนาะค่ะเนาะ
อ้ายพร้อมจะเป็นตัวขันกลางเวลาที่เจ้าเสียใจ
ตามสไตล์เติมไซมอนเนาะค่ะเนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ
เวลาที่เจ้าต้องการอ้ายก็พร้อมจะเข้าไป
ท่าเต้นนี่ก็ยังแบบขี้เล่นเหมือนเดิมนะคะ กู GX2
อ้ายพร้อมจะเป็นตัวสำรองเวลาที่เจ้าฮ้องไห้อ้ายนี้จะเข้าไปเช็ดน้ำตาให้เจ้าเลย ขอเพียงแต่เจ้าเอ่ยมาอ้ายนี้จะไปหักษา เวลาเจ้ามีน้ำตาอ้ายจะเข้าไปเช็ดให้เอง เจ้าบ่ต้องย้านเด้อการดาว่าเจ้านั้นจะเหงา อ้ายพร้อมทุ่มเทให้เจ้าต่อให้อ้ายเจ็บอ้ายก็ยอม เพื่อเจ้า
<laughs> น่ารักมากๆเลยอ่ะ GX2 จบแล้วค่ะ จบไปแล้วค่ะ ผลงานเพลง
คั่นกลาง
ของกู GX2 เนาะค่ะพี่น้องจ้าเป็นผลงานเพลง เสาเนาะค่ะแอบมักมูเนาะค่ะแต่ว่ามิวสิกวิดีโอนี่ทะเลนนะคะพี่น้องจ้าของน้องกู GX2 เนี่ยเนาะเพิ่นขี่เล่นแล้วก็ท่าเต้นน้องเขาก็จะกวนๆแบบสไตล์น้อง GX2 น้องกูดนั่นเองเนาะค่ะเนาะพี่น้องคือเพื่อนแอบรักเพื่อนเนาะค่ะพี่น้องจ้ามูแอบหักมูเนาะค่ะถึงอายสิเจ็บปานใดเนี่ยแต่กับพร้อมที่จะดูแลรักษาเพื่อนอีกคนนึงไว้เนาะค่ะแต่ก็บ่กล้าบอกหมู่เนาะค่ะคือว่าบ่กล้าบอกหมู่ว่า ตัวเองเนี่ย แอบรักอยู่กลัวจะเสียเพื่อนไปเนาะค่ะถึงผู้สาวโดน ผู้บ่าวตีมาจังซี้ก็พร้อมที่จะดูแลรักษาเนาะค่ะเนาะเป็นตัวคั่นเวลาให้ผู้สาวอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะ ไม่ว่าผู้สาวคนเนี้ยจะโทรมาเวลาใดพร้อมตลอดเวลาเนาะค่ะ24ชั่วโมงคือกู GX2 นี่พร้อมดูแลรักษาหัวใจให้ผู้สาวคนนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ แต่อิจฉาผู้สาวคนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ถึงผู้สาวเนี่ยจะมีผู้บ่าวแล้ว แต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยก็ยังแอบมักอยู่เนาะค่ะเนาะแอบมักเพื่อนอยู่เนาะค่ะเนาะถึงเจ้าสิเจ็บมาถือเขาแบบจังได๋ล่ะถือเขาตีหน้าลายมาอ้ายก็พร้อมที่จะดูแลรักษาน้อง เป็นตัวคั่นเวลาของผู้สาวอยู่ตลอดเวลาเนาะค่ะขอเพียงแค่ผู้สาวนี่โทรมาคือผู้บ่าวนี่พร้อมอยู่ตลอดเนาะค่ะถึงอีปูจะหนีบแต่กะบ่เจ็บซ้ำแอบฮักหมู่เนาะค่ะพี่น้องจ้ากะคนมันฮักเนาะจะเฮ็ดจังใดได้อะเนาะกะผู้สาวก็ฮักผู้บ่าวคนนั้นน้องกู GX2 เนี่ยก็ฮักผู้สาวคนนี้เนาะค่ะเนาะกะความรักเนาะค่ะพี่น้องจ้ามันบังคับกันบ่ได้เนาะค่ะเนาะกะผลงานเพลง
คั่นกลาง
MV ของน้องกูด GX2 กับทีมงานลูกเขยไซมองกะจบลงไปแล้วค่ะ กับการ reaction ของเปิ้ลขั้วโลกเหนือผิดพลาดประการใดกะฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเนาะค่ะเนาะใต้คลิปวิดีโอของเปิ้ลเลยเนาะค่ะเนาะเปิ้ลจะนำมาปรับปรุงเนาะค่ะพี่น้องจ้าจะทำให้ดีขึ้นทุกๆคลิปไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะกะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ชมจนจบคลิปวิดีโอการ reaction เพลงเนาะค่ะเนาะกับการติดตามเนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องจ้าคลิปนี้กะกราบสวัสดีแล้วก็บ๊ายบายจ้า
ขอขอบคุณค่ะที่ติดตาม อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยจ้า